สืบสวนความจริงสวัสดีครับ วันนี้สืบสวนความจริงผมและทีมงานจะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเชื่อมโยงตรวจสอบและพิสูจน์ความจริง กับกรณี 13 ปีของครอบครัวชื่นจิตที่มีการต่อสู้เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมจากกรณีที่ลูกชายนั้นถูกซ้อมทรมานและทำให้สูญเสียอาชีพสูญเสียอิสรภาพ คดีนี้มีการต่อสู้มาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี 2552 หลังจากที่ฤทธิรงค์ชื่นจิตเด็กชายวัย 18 ปีถูกตำรวจปราจีนบุรีอุ้มไปซ้อมทรมานและคลุมถุงดำล่าสุด 28 มิถุนายน 2565 ศาลแพ่งกรุงเทพใต้มีคำพิพากษาให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องจ่ายค่าสินไหมทดแทนค่าชดเชยให้กับครอบครัวชื่นจิตหลังจากที่ฟ้องไป 20 ล้านบาทแต่ศาลพิพากษาให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้กับครอบครัวชื่นจิต 3 ล้านบาทเศษรวมดอกเบี้ยซึ่งก็ประมาณ 6 ล้านบาทเศษหลังจากที่ครอบครัวชื่นจิตยื่นฟ้องไป 20 ล้านบาทคดีนี้จะเป็นคดีบรรทัดฐานให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ใช้อำนาจบังคับใช้กฎหมายจะต้องไม่ไปดำเนินการเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนครับ
เมื่อที่ผ่านมาวันที่ 28 มิถุนายน 65 เนี่ยศาลกรุงเทพใต้ได้นัดฟังคำพิพากษาในเรื่องที่ลูกชายผมฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติละเมิด โดยผมเรียกค่าเสียหายไป 13 ล้านศาลได้อ่านคำพิพากษาให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเยียวยาชดใช้ในการที่บุคคลในองค์กรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ละเมิดกับนายฤทธิรงค์ชื่นจิตคือลูกชายผมด้วยการกระทำโดยโหดร้ายแล้วเอาถุงครอบศีรษะซึ่งในการต่อสู้ของผมมา 13 ปีลูกชายผมเนี่ยมีคำพิพากษาเป็นของตัวเองแล้วตอนนี้ 15 คำพิพากษาไม่ว่าจะเป็นขบวนการรับจัดตั้งพยานเท็จหรือเกี่ยวกับเรื่องคดีหลักในการทำร้ายซึ่งคำพิพากษาที่ศาลกรุงเทพใต้เนี่ยเขียนอย่างละเอียดทำให้ผมรู้สึกว่าผมหายเหนื่อยในตลอดระยะทาง 13 ปีเพราะในคำพิพากษาบอกว่าคุมถุงทรมานทำร้ายร่างกายซึ่งเป็นการกระทำโดยปิดบังการกระทำของผู้ที่ทำร้ายในที่ผ่านมา 13 ปีเนี่ยผมยังไม่เห็น ในกระบวนการยุติธรรม พูดถึงการทำร้ายโดยการใช้ถุง ครอบเพื่อไม่ให้มีอากาศหายใจ ดังนั้นคำพิพากษาของศาลกรุงเทพใต้ได้อ่านแล้วละเอียดทำให้พ่อคนหนึ่งที่ต่อสู้มาให้ลูก13 ปีรู้สึกหายเหนื่อยไปบ้างเล็กน้อย และศาลได้เห็นถึงความทุกข์ยากของครอบครัวชื่นจิตที่ได้ต่อสู้มาศาลจึงมีคำสั่งให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติชดใช้เงินประมาณ 3.4 ล้านถ้ารวมกับดอกเบี้ยณวันที่ถูกละเมิดคือปี 52 ก็อยู่ประมาณ6 ล้าน 8ถ้าถามผมว่าคุ้มไหม ผมคงจะตอบยาก ผมว่า สำนักงานตำรวจ เอาเงินของคุณคืนไป แล้วคุณเอาลูกของผม ตอนที่คุณกระทำ กับลูกผมในวัยอายุ 18 เอาอนาคตของเขาที่เขาจะต้องเติบโตแล้วใช้ชีวิตของเขา จนผ่านมา 13 ปีนี้ เอาลูกคนที่ไม่ต้องป่วย เป็นโรคจิตเวช เป็นโรค PTSD ของลูกผม ในขณะวัย 18 ปีในขณะนั้นกลับคืนผมแล้วเอาเงินของคุณกลับไป
ตลอด 13 ปีของการต่อสู้ของครอบครัวชื่นจิต มีความยุ่งยากซับซ้อนแต่ละขั้นตอนในกระบวนการยุติธรรม
การต่อสู้มา 13 ปีให้กับลูกชายเนี่ย มันลำบากยากเย็นตั้งแต่ชั้นตำรวจคือชั้นพนักงานสอบสวน ซึ่งเราเมื่อเกิดเหตุเนี่ยเราไปแจ้งความเนี่ย มันก็ยุ่งยากต่อการแจ้งความเพราะเราจะต้องแจ้ง กับเจ้าพนักงานตำรวจ ว่าตำรวจทำร้ายประชาชน ซึ่งตรงเนี้ยเป็น step แรกก่อนที่เราจะดำเนินการได้ร้องทุกข์กล่าวโทษกับตำรวจที่ทำร้ายเราหรือไม่ ดังนั้นการที่เขาไปแจ้งเหมือนเรื่องปกติคงเป็นไปไม่ได้ เหตุเกิดวันที่ 28 เช้าวันที่ 29 ผมไปแจ้ง แต่ผมแจ้งเขาได้วันที่ 6 กุมภาพันธ์ ตามบันทึก ในหนังสือร้องทุกข์ กล่าวโทษนะ แล้วพอเราแจ้งความได้สิ่งที่เราจะต้อง ใช้ความอุตสาหะ ในการติดตามเรื่องเนี่ย การที่เราแจ้งความกับตำรวจเนี่ย โดยใช้มาตรา 151 คือทำร้าย ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเนี่ย เขาต้องส่งเรื่องไปที่ปปท.หรือปปช.ในส่วนของตำแหน่งของยศถ้า เจ้าหน้าที่คนใด ยศสูงก็อยู่ปปช.ยศที่ต่ำจาก C8 ลงมาก็ได้อยู่ประมาณปปท.
อันนี้แหละที่ทำให้ความล่าช้าอย่างมหันต์ หน่วยงานตรวจสอบของปปท.เนี่ย จะตรวจกันเหมือนเรื่องนิยายเรื่องราวของสามก๊ก เพราะจะนานมาก ในเคสของลูกชายเนี่ย ตรวจตั้งแต่ปี52จนถึงปี58ขบวนการของการตรวจของปปท.เนี่ยสุดท้ายก็ยุติ ดำเนินเรื่องการไต่สวนมูลฟ้อง ว่าเรื่องทั้งหมดที่ผมดำเนินการเนี่ย ไม่มีมูล ซึ่งต่อมาเนี่ยในภายหลังเนี่ยผมต้องขอหมายจากศาลเพื่อไปขอสำนวนจากปปท.ออกมาเพื่อดู จุดด้อย จุดแข็งที่เรื่องราวของเราทำไมถึงถูกยุติและไม่มีมูล เราก็พบว่า ในกระบวนการไต่สวนหรือพิจารณาของปปท.นั้น มีการจัดตั้ง รับสมอ้างพยานเท็จเกิดขึ้นมา7 ปาก จนทำให้เรื่องนี้ล่าช้าลงไป เราก็จะต้องเป็นภาระโดยรัฐนะผลักภาระให้กลับให้เราเนี่ยต้องมาดำเนินการเกี่ยวกับ การฟ้องต่อศาลเองอันนี้แหละเป็นภาระอันใหญ่หลวงด้วยเราจะต้องมีค่าทนายมีเงินทองมีทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อเราฟ้องเองเนี่ยพอสู่ในชั้นศาล มันก็จะเกิดการ ทำให้เรื่องนี้จบไปโดยการไกล่เกลี่ย เพราะว่าหลักสิทธิมนุษยชนเนี่ยในสังคมประเทศไทยเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วทุกองค์กรยังไม่ค่อยให้ความสำคัญในเรื่องสิทธิ กลับมองไปว่าการอภัยเป็นทานอย่างยิ่งใหญ่ ถ้าเราไกล่เกลี่ยกันได้เรายอมกันได้อันนั้นแหละมันเป็นสิ่งที่ใหญ่หลวงสำหรับ คนที่นับถือศาสนาพุทธ อภัยคือทานแห่งยิ่งใหญ่ แต่การอภัยที่เป็นทานแห่งยิ่งใหญ่กับหลักสิทธิมนุษยชน มันเดินคนละทางการละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ย มันเป็นการที่คุณไม่อยู่ในกติกาของสังคม และโดยเฉพาะ คุณเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ดังนั้นสิ่งพวกนี้ที่ทำให้ผมต้องต่อสู้ มาถึง13 ปี
ปัญหาและอุปสรรคหนึ่งของคดีนี้ก็คือหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมบางหน่วยงานนั้นเอาคดีไปดองเอาไว้ 6-7 ปี
ล่าช้าเนี่ยล่าช้าอยู่ที่ปปท.ซึ่งใช้เวลาอย่างน้อย 6-7 ปี สุดท้ายปปท.ก็ มีหนังสือแจ้งเรามาว่า เรื่องทั้งหมดเนี่ย ไม่มีมูล สั่งยุติเรื่อง ซึ่งเราต่อซึ่งหลังจากนี้จากปปท.สั่งยุติเรื่องเราไม่สามารถที่จะเข้ากระบวนการยุติธรรมของรัฐได้แล้ว เราก็ต้องมีทางเดียวคือรัฐผลักภาระมาให้กับชาวบ้านเราจะต้องไปฟ้องต่อศาลโดยมีภาระอะไรอ่ะภาระโดยการที่เราจะต้องใช้เงินเพื่อจ้างทนายเพื่อข้างดำเนินการในศาล ซึ่งถ้าเป็นประชาชนชั้นรากหญ้า ใครจะมีปัญญา ขนาดผมยังเป็นหนี้เป็นสินเขาไม่รู้กี่ล้าน ในการดำเนินการนี่คือความล่าช้า แล้วเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอันพึงมีไม่ได้
หลังจากที่ครอบครัวชื่นจิตหยิบเอาเรื่องนี้ขึ้นมาดำเนินคดีกับตำรวจ ถูกข่มขู่คุกคามทั้งจากเจ้าหน้าที่รัฐและจากนักการเมืองท้องถิ่น
มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วว่าเรากล่าวหา เจ้าหน้าที่ของรัฐ สิ่งที่เขาจะกระทำน่ะก็ทำได้หมดอย่างที่ผมยกตัวอย่างไว้ว่าแม้ว่าเขาจัดตั้งกระบวนการพยานเท็จเกิดขึ้นได้ ในระบบยุติธรรม แล้วอย่างอื่นเขาจะทำไม่ได้เหรอเช่นการขับรถข่มขู่การขับรถติดฟิล์มดำๆมาจอดไว้รถที่หน้าบ้านเรา ในการขับรถตามเราสะกดรอยตามเราโดยใช้จิตวิทยาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเอานักการเมืองที่มีอิทธิพลมาข่มขู่หรือมาขอร้องเราให้เราถอนฟ้อง อย่างเช่นมีอดีตนายกเทศมนตรีเป็นคนเข้ามาเจรจาให้ครอบครัวเราถอนฟ้องแต่เมื่อเราไม่ถอนฟ้องเขากลับกลายเป็นไปเป็นพยานให้กับตำรวจที่ปปท.ซึ่งมันปรากฏในเอกสารอยู่แล้วแล้วอย่างเช่นคุกคาม อย่างผมเนี่ยไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดใดๆเลยประวัติผมไม่มีผมไม่เคยถูกจับกุมคุมขังผมไม่เคยถูกบำบัดในสถานพยาบาลใดๆเลย แต่อยู่ๆมีหนังสือออกมาจากอำเภอ เป็นหนังสือทางราชการ โดยผู้ลงนามคือนายอำเภอ ให้ผมไปบำบัดยาเนื่องจากผมเป็นผู้เสพติดยา อย่างนี้เป็นต้น
หลังจากที่ครอบครัวชื่นจิตหยิบเอาเรื่องนี้มาฟ้องเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในทางตรงกันข้าม ก็ถูกตำรวจฟ้องปิดปาก และนั่นคือหนึ่งในกระบวนการข่มขู่คุกคาม
ก็การฟ้องปิดปากเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการข่มขู่ ในขณะที่มีการให้เราเนี่ย ถอนฟ้องโดยเจรจาทั้ง การเจรจาด้วยดี การเจรจาด้วยร้ายก็คือการข่มขู่ มันเป็นขบวนการที่ จะทำให้เรา ถอนฟ้อง แต่เมื่อเราไม่ถอนฟ้อง เราก็ต้องผ่านอุปสรรคพวกนี้ไปให้ได้
แม้ว่าศาลจะมีคำพิพากษาว่าฤทธิรงค์นั้นเป็นบุคคลที่บริสุทธิ์ก็ตาม แต่การคงเอาไว้ซึ่งประวัติอาชญากร มีความเป็นมาอย่างไรสำหรับเรื่องนี้น่าสนใจนะครับเพราะครอบครัวนี้ยังติดใจในเรื่องนี้ครับ
ลูกผมเนี่ยในขณะนั้นเนี่ยเป็นเด็ก นักเรียนมัธยมปลาย วัยของเขาแค่ 18 ปี เขาขับรถไปส่งงานอาจารย์ ในช่วงปลายภาค เมื่อส่งงานแล้วเนี่ย เขาก็ไปคลายเครียดไปดูหนัง แล้วขับรถอยู่กลางถนนในที่สาธารณชนคนประชาชนก็ใช้ ถนนหนทางอันนี้แต่เขาน่ะถูกควบคุมมาแล้วตำรวจเจ้าพนักงานทำร้ายซ้อมทรมานบังคับให้เขารับว่าเขาเป็นผู้ไปชิงทรัพย์สร้อยคอทองคำเขาถูกกักขังในห้องเบอร์ 4 ณ ที่ทำการสำนักงานกองกำกับการสืบสวนจังหวัดปราจีนบุรีหลังจากนั้น ได้มีการทรมานใช้ถุงดำข่มขู่ต่างๆนานา แล้วก็กล่าวหาว่าชิงทรัพย์ หลังจากนั้นเนี่ย ผมได้ต่อสู้ ผ่านมา เกือบปีจนต้นปี 53 เพราะเหตุเกิดนะคือวันที่ 28 มกราคมปี 52 พอถึงปี 53 เนี่ยอัยการได้สั่งไม่ฟ้องโดยเด็ดขาดที่เกี่ยวกับเรื่องการชิงทรัพย์ของลูกชาย ดังนั้นสมควรที่จะปล่อยไม่กักขังลูกผมอีกต่อไปด้วยจิตวิญญาณ โดยเมื่อวันที่ 28 เนี่ยโดนกักขังโดนทำร้ายโดยร่างกาย กักขังมาถึงปี 53 กักขังจิตวิญญาณมา ว่าเขายังมีประวัติอาชญากร อยู่ในประวัติของอาชญากรรม แต่ผลสุดท้ายเมื่อผมต่อสู้จนอัยการสั่งไม่ฟ้องลูกผมเป็นผู้บริสุทธิ์ ยังไม่ได้หลุดจองจำจากกองประวัติอาชญากรรม ลูกผมต้องเป็นอาชญากรถึง10 กว่าปี จนผมได้มีการฟ้องต่อศาลแพ่งกรุงเทพใต้ในเรื่องประวัติอาชญากรรมในปี 60 ดังนั้นเมื่อศาลนัดสืบข้อเท็จจริงของศาลกรุงเทพใต้ในวันที่ 18 เมษายน 2565 สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ส่งหนังสือมาถึงลูกชาย บอกว่าเขาได้ย้ายประวัติอาชญากรรมของลูกชายเนี่ยมาเป็นลักษณะที่ 32 เมื่อวันที่ 30 ธันวาคม พ.ศ. 2564 แต่เขาแจ้งให้เราทราบในวันที่ 14 เมษายน 2565 ก่อนขึ้นสืบณศาลเพียง 2 วัน แล้วพอขึ้นสืบเรานึกว่าปล่อยให้กักขังลูกเราแล้วมันไม่ใช่ จริงๆแล้วเนี่ยลูกเราอยู่ในฐานะบริสุทธิ์เมื่อวันที่ 28 มกราคมปี 52 เจ้าหน้าที่ของรัฐจับลูกชายเรา ไปยัดเยียดความ ไม่บริสุทธิ์ก็คือเป็นประวัติอาชญากรมีประวัติอาชญากรรม ให้กับลูก ดังนั้นเมื่อเราพิสูจน์ได้แล้วในต้นปีของปี 53 เนี่ย สมควรที่จะคืนฐานะเดิมในความบริสุทธิ์ให้กับเรา แต่แล้ว กลับกลายเป็นว่า ยังควบคุมโดยจิตวิญญาณถ้าจะอุปมาอุปไมย วันที่ 28 คุณเอาลูกผมไปกักขังไว้ที่กองสำนักงานตำรวจแห่งชาติพอลูกผมพิสูจน์ได้เป็นผู้บริสุทธิ์คุณย้ายที่กักขังลูกผมเอาไว้ที่กองอาชญากรรมแล้วพอเสร็จผมฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ศาลกรุงเทพใต้ คุณย้ายกลับมาอีกห้องนึงบอกว่าไปอยู่ห้องที่ดีกว่า เก่าหน่อยนึง แต่ลบประวัติไม่ได้ ถ้าจะลบได้ต่อเมื่อลูกชายผมได้เสียชีวิต แล้วถ้าเสียชีวิตถ้าเราไม่เอาบัตรมรณะจากอำเภอไปแจ้งกองประวัติ ลูกผมก็จะถูกกักวิญญาณอย่างนั้นอยู่ตลอดไป ดังนั้นเนี่ยเรื่องประวัติเนี่ย ถ้าคุณบอกว่าระเบียบมันยังให้ไม่ให้ลบ ถ้าคุณย้ายจากประวัติอาชญากรรมโดยกล่าวหาลูกผมว่าเป็นอาชญากร อย่างน้อยอ่ะคุณย้ายมาอยู่ในประวัติผู้ถูกกล่าวหา เป็นอาชญากรมันก็ยังดีเพราะอะไร เพราะตอนนี้ย้ายมาอยู่ห้อง3ลักษณะ32ก็แค่คนเราไปสมัครงานโรงงานไปสมัครงานเอกชนก็กดไม่เจอซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยเขาย้ายมาดีแล้ว ซึ่งที่ผ่านมาตั้งแต่ปี552จนถึงปี65 64ต้นของ65เนี่ย ไปสมัครงานหรือจะไปทำงานที่ไหนก็กดแล้วก็เจอทุกที แต่ย้ายมาที่6ในลักษณะของ62ระเบียบของสตชเนี่ย เพียงแต่ว่าเขาบอกว่าเอกชนจะกดไม่เจอ แต่ถ้าคุณไปสอบกพ.ไปสอบข้าราชการ ทางรัฐกดเจอเขาก็ต้องตีตก ถ้าไม่ตีตกเราก็ต้องไปแก้ ต้องไปโต้แย้งว่าที่เราอ่ะ มาอยู่ลักษณะ32เนี่ยเฮ้ยเราถูกกล่าวหานะจับเราผิดตัวนะเราเป็นแพะนะ นี่คือแต่เขาจะให้โอกาสเราแก้ตัวไหมล่ะเวลาสอบน่ะคนที่ไปสอบราชการเป็นหมื่นเขาเอาหลักร้อย แล้วฝ่าจะได้ แล้วเขาจะมานั่งรอเราไปนั่งไปโต้แย้งเหรอ แต่ถ้าเกิดลบประวัติเราไม่ได้ตามระเบียบ ต้องย้ายประวัติอาชญากรของลูกเราเนี่ยเป็นผู้ที่เคยถูกกล่าวหา เป็นอาชญากร
ศาลพิพากษาว่าฤทธิรงค์เป็นผู้บริสุทธิ์ตั้งแต่ปี 2553 แต่จนบัดนี้ 2565 สำนักงานตำรวจแห่งชาติยังไม่สามารถลบประวัติอาชญากรของฤทธิรงค์ชื่นจิต ออกไปจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ และนี่คือผลกระทบต่อชีวิตของคนคนหนึ่งและครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
ก็คุณเอาเขาไปอ่ะแต่เขาบริสุทธิ์น่ะ แล้วคุณไม่คืนให้เขา มันเป็นการละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงคุณละเมิดเขาเหมือนเขา เป็นเยี่ยงสัตว์เดรัจฉานน่ะ
การต่อสู้อย่างยาวนานของสมศักดิ์ชื่นจิตและครอบครัวชื่นจิต ทำให้เขาเห็นว่าสิ่งที่จะลบประวัติอาชญากรนั้นไม่ใช่เรื่องยุ่งยากเลย เพียงแค่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้น ไปแก้ไขระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซะ คนที่บริสุทธิ์เขาจะได้ใช้ชีวิตแบบปกติทั่วไป
ต้องทำความเข้าใจก่อนประวัติอาชญากร มันมีหลายลักษณะมีหลายประเด็น ประเด็น ทั่วไปเนี่ยมันจะมีประเด็นคือคนที่มีประวัติอาชญากรโดยที่เขาน่ะได้กระทำความผิดจริงแต่เป็นความผิดละหูโทษถูกปรับขับรถจราจรโดยเขาน่ะ และเป็นการประมาท ในการละหูโทษแต่รัฐเนี่ยต้องให้โอกาสสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องแก้ไขแนวทางการเปลี่ยนแปลง ต้องให้โอกาสบุคคลพวกนี้แล้วมันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่ตรงที่ว่า เขาถูกกล่าวหาว่าเป็นจำเลยเป็นผู้ต้องหา แต่สิ่งพวกนี้พอขึ้นศาลแล้วศาลพิสูจน์โดยสิ้นกระแสความหรือปราศจากข้อสงสัยแล้วเนี่ย ว่าเขาไม่ได้กระทำความผิดและยกฟ้อง คุณต้องลบประวัติเขา หรือคุณต้องเปลี่ยนแปลงเขาว่าเขาเป็นผู้ถูก กล่าวหา ในคดีหรือเป็นผู้กล่าวหาทำให้มีประวัติอาชญากร อย่างไงกรณีลูกผมอย่างเงี้ย ลูกผมเป็นแพะ ลูกผมไม่ได้ไปเสียค่าปรับลูกผมไม่ได้ทำผิดโดยประมาทลูกผมไม่ได้ถูกความผิดทางละหูโทษ ลูกผมขับรถอยู่กลางถนน ฐานะเดิมก็คือผู้บริสุทธิ์ แต่เจ้าหน้าที่รัฐสิกลับเอาเขาไปพิมพ์ลายนิ้วมือ ส่งเข้าสู่กองประวัติ และเมื่อเขาพิสูจน์แล้วทุกขั้นตอนแล้ว จนปราศจากข้อสงสัยแล้วคุณต้องคืนให้เขาสิ แต่คุณอ้างว่าระเบียบไม่มีศาลบังคับไม่ได้ คุณต้องแก้ไขปัญหาเนี่ยได้มีผู้ร้องเรียนและกรมคุ้มครองสิทธิ์ได้มีการตั้งวงเสวนาแล้วก็สู่กรรมาธิการของสภา โดยมีกรรมาธิการการกฎหมายได้มีการตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 22 มีมติที่จะต้อง ยื่นกฎหมายนี้แก่ครม.
คดีที่มีการกล่าวหาและพิสูจน์ว่าบุคคลที่ถูกกล่าวหานั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติยังไม่สามารถลบประวัติอาชญากรได้ เรื่องนี้เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงครับ ในช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปย้อนคดีครอบครัวชื่นจิตฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติ 20 ล้านบาท